ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์ จึงวินิจฉัยว่า ผู้ถูกร้องใช้สถานะ หรือตำแหน่งการเป็นนายกรัฐมนตรี เข้าไปก้าวก่าย หรือแทรกแซง เพื่อประโยชน์ของตนเองและของผู้อื่น ในเรื่องการบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้ายโอน หรือการพ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ และไม่ใช่ข้าราชการการเมือง จึงต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม และถือเป็นการกระทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด อันมีผลทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด และรัฐมนตรีที่ร่วมมีมติ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงมีส่วนร่วมในการก้าวก่ายและแทรกแซงข้าราชการประจำ อันเป็นการกระทำที่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสอง และวงเล็บสาม เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีเหล่านั้น ต้องสิ้นสุดเป็นการเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ดไปด้วย
ทุกๆนาทีทุกๆวัน ของสองปีเก้าเดือนสองวันนั้น บนนาทีของความภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชน และก้าวเข้ามาสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวิถีทางของประชาธิปไตย ดิฉันภูมิใจค่ะที่ดิฉันได้ทำงานอยู่ในหน้าที่นี้ ด้วยความตั้งใจและทุ่มเทค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าดิฉันจะอยู่ในสถานะใด ดิฉันก็จะขอเดินตามเส้นทางของระบอบประชาธิปไตย จะขอยึดมั่น ในหลักของนิติรัฐ นิติธรรม จะยึดมั่นในการสร้างความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันของสังคม และสุดท้ายค่ะดิฉันขอยืนหยัดว่าไม่ว่าจะฉันจะอยู่ตำแหน่งไหนดิฉันขอยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการฮัทคอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาดนะคะ พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ ก่อนที่เราจะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามลุ้นรับรางวัลกับ ที วี ไฟว์ Fan Club กันก่อนค่ะ ถามคุณผู้ชมนะคะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ อยากจะหาทางออกให้กับประเทศไทยอย่างไร พิมพ์ ที วี ห้า ตามด้วยคำตอบนะคะ แล้วส่งมาที่ สี่หนึ่งห้า ห้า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  ของรางวัลประจำเดือนพฤษภาคมของเรา ก็คือสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ คุณผู้ชมคะทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นเอกฉันท์นะคะให้คดีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของนางของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นการกระทำที่มีผลประโยชน์แอบแฝงขัดต่อรัฐธรรมนูญส่งผลให้สถานะความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและรัฐมนตรีอีกเก้าคนที่มีส่วนในการโยกย้ายนายถวิลในครั้งนั้นต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวค่ะหลายคนมองว่าหลังจากนี้ไปการเมืองไทยกำลังจะคลี่คลายในขณะที่บางส่วนมองว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งอาจจะรังเพิ่งที่จะเริ่มต้นขึ้นหรือไม่วันนี้เราจะร่วมพูดคุยวิเคราะห์การเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะกับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะอาจารย์ยุทธพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเมื่อวานนี้อาจารย์คิดว่าเป็นคดีที่สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคมไทยไหมคะ
ครับ ครับผมคิดว่าก็สร้างบรรทัดฐานอยู่พอสมควรเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการประจำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการเนี่ยจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่สองเรื่อง ก็คือเรื่องของการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
กับในเรื่องของการใช้อำนาจดุลพินิจนะครับในเรื่องความชอบด้วยกฎหมายเนี่ยศาลมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบได้นะครับอย่างเช่น ในเรื่องของการที่กฎหมายกำหนดขั้นตอนในการแต่งตั้งโยกย้ายเอาไว้ คุณสมบัติของตำแหน่งนั้นนะครับผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งมีคุณสมบัติตามนั้นหรือไม่
ค่ะ
นะหรือระยะเวลาหรือในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยตรงนี้ศาลท่านมีอำนาจในการที่จะเข้ามาตรวจสอบได้
ค่ะ
แต่ในแง่ของดุลพินิจเนี่ยปกติเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ในการที่จะมีดุลพินิจในการที่จะเลือกคน
อืม
ซึ่งรู้มือรู้ใจในการทำงานรู้ทิศทาง
ค่ะ
มีการทำงานที่สอดรับสอดคล้องต้องกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปกติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นดุลพินิจที่ฝ่ายบริหารนั้นสามารถที่จะทำได้นะเราไม่ต้องนึกไปถึงเรื่องระดับรัฐบาลหรอกครับแค่ในระดับองค์กรเนี่ยเวลาเราจะเลือกคนมาทำงานเนี่ยเราก็ต้องเลือกคนที่ไม่มีอะไรขัดแย้งกับเรา
ค่ะ
แล้วก็สามารถมีแนวคิดในการทำงานที่ตรงกันไปได้
ค่ะ
แล้วยิ่งในตำแหน่งข้าราชการประจำเนี่ยเป็นตำแหน่งในเชิงนโยบายนะถ้ามีความคิดเห็นต่อเชิงนโยบายที่ต่างจากรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะทำให้การทำงานสอดรับต้องกันนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นซึ่งศาลท่านวินิจฉัยนั้น ก็คือเรื่องของการเป็นเครือญาตินะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับการเป็นเครือญาติ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าตีความอย่างเคร่งครัดเนี่ยนะครับทางผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก่อนนะคือพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นญาติโดยตรงกับนายกรัฐมนตรีนะอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งในประเด็นที่สองนั้นเนี่ยก็คงต้องดูนะครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในการที่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นั้นเคยไม่ได้รับความเป็นธรรมในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยตรงนี้
ค่ะ
จะคืนความเป็นธรรมให้เขาได้อย่างไรนะครับในการแต่งตั้งยกย้าย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งของกรณีคุณถวิลเปลี่ยนศรีที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาสมช ในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เองก็มีการโยกย้ายเลขาสมชท่านเดิม แล้วก็รองเลขาอีกท่านหนึ่งเนี่ยเพื่อให้คุณถวิลเป็นเลขาธิการ
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในในฝ่ายบริหารแทบจะทุกสมัยนะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ศาลก็วางบรรทัดฐานอยู่พอสมควรเลยว่าในอนาคตนั้นเนี่ย
ค่ะ
ศาลเองก็เข้ามาตรวจสอบได้นะครับกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำอันนี้เป็นการวางบรรทัดฐานทั้งในส่วนศาลรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็ในส่วนของศาลปกครองก่อนหน้านี้ที่คุณถวิลนั้นได้ไปร้องคดีเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆครั้งที่ผ่านมาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมักจะมีมติที่ไม่เอกฉันท์นะคะอาจารย์แต่สำหรับกรณีเมื่อวานนี้เก้าต่อศูนย์เลยค่ะอาจารย์มองว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อืม ครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญปกติแล้วในระยะหลังๆมักจะมีมติที่ไม่ค่อยเอกฉันท์แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างที่จะเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์เลยเนี่ยนะครับรวมไปถึงในเนื้อคำวินิจฉัยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการคาดหมายกัน
ค่ะ
สามสี่ แนวทางนะครับเช่นอาจจะให้ท่านนายกพ้นจากตำแหน่งเป็นการเฉพาะตัวจะให้พ้นไปทั้งคณะเลยนะรวมครม.ชุดปัจจุบันด้วยนะหรือว่าจะให้พ้นในลักษณะที่บางส่วนเหมือนกับคำวินิจฉัยวินิจฉัยเมื่อวานเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมศาลนั้นเนี่ยจึงวินิจฉัยนะโดยที่ว่าไม่ให้พ้นไปทั้งคณะนะครับถ้าปกติแล้วเนี่ยว่ากันตามหลักนิติธรรมแล้วเนี่ยใครที่เป็นผู้กระทำความผิดนั้นก็ต้องเอาเฉพาะบุคคลคนนั้นนะครับซึ่งเมื่อวานศาลท่านก็ได้ยึดหลักเนี้ยนะครับซึ่งก็เป็นหลักที่ถูกต้องนะครับก็คือว่าคณะรัฐมนตรีส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นผู้ได้รับการแต่งตั้งเข้าไปในภายหลังหรือว่าผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมติในวันนั้นเช่นอาจจะไม่ได้มาประชุมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าดึงบุคคลเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องคำวินิจฉัยของศาลอาจจะขัดต่อหลักนิติธรรมก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นปัญหาหรือเงื่อนปมทางกฎหมายนั้นมันเกิดขึ้นทันทีเมื่อศาลนั้นไม่ได้มีความชัดเจนกับเส้นทางที่จะเดินหลังจากมีคำวินิจฉัยและเมื่อวานเราเห็นได้ว่าศาลท่านก็วินิจฉัยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำความผิดของนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีในชุดนั้นนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการตีความในเรื่องต่างๆจะเป็นอย่างไรตรงนี้ก็เกิดคำถามจนแม้กระทั่งทุกวันนี้แหละครับว่ารัฐมนตรีบางคนหรือแม้กระทั่งตัวท่านนายกเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยจะพ้นหรือไม่และบางความเห็นบอกบอกก็บอกว่าต้องพ้นหมดนะเพราะถือว่าเป็นการพ้นโดยเฉพาะตัวเพราะนั้นเมื่อจะต่อมาเนี่ยดำรงตำแหน่งอะไรก็ต้องพ้นไปหมดนะหรือในบางความเห็นนะเขาก็บอกว่าไม่พ้นยังคงมีสถานะของการปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการใช้อำนาจในทางปกครองเป็นการใช้อำนาจหน้าที่นะไม่ใช่เป็นเรื่องความผิดในทางอาญาที่จะเอาความผิดกับบุคคลนะแต่ว่าเป็นเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่เพราะนั้นก็ต้องเอาความผิดกับตำแหน่งนะเมื่อตำแหน่งณวันนั้นเนี่ยคือสวมหมวกแค่สองใบนะใบหนึ่งก็คือรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงสำนักนายกอีกใบหนึ่งคือหัวหน้าของคณะรัฐมนตรีทั้งหมดที่เราเรียกว่านายกรัฐมนตรีก็พ้นไปแค่สองใบส่วนใบที่สามคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นมาสวมหลังจากเกิดกรณีคุณถวิลแล้วก็ไม่น่าจะพ้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เลยเกิดการตีความกันไปอย่างกว้างขวางเลยเพราะว่าศาลท่านก็ไม่มีความชัดเจนว่าตกลงเจ้ารัฐมนตรีนั้นพ้นจากตำแหน่งอะไรบ้างนะก็เพียงบอกแค่ว่าเป็นการพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นการเฉพาะตัว
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะยังมีอีกหลายคำถามที่อยากจะถามความเห็นของอาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนค่ะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อทิศทางการเมืองไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของรายการ
ครับ ครับ
Hard Core ข่าวค่ะ
สินเชื่อกรุงไทยรถหมุนเงินโดยกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่งอนุมัติและรับเงินใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Hardcore ข่าวค่ะวันนี้เราพูดคุยกันถึงทิศทางการเมืองไทยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวานนี้นะคะพูดคุยกับอาจารย์ยุทธพรกันต่อค่ะอาจารย์คะคำวินิจฉัยบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์พ้นจากสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกเก้าคนที่มีส่วนในการโยกย้ายคุณถวิลแต่ว่าที่เหลือยังคงทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการอยู่
ครับ ครับ ครับ
แบบนี้การดำเนินการนั้นจะสามารถทำได้อย่างเต็มที่มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ อันที่จริงแล้วรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มไม้เต็มมือทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงที่รักษาการรอการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นอำนาจที่บางส่วนนั้นต้องไปขอความเห็นชอบจากกกตนะเช่นในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องการที่จะก่อหนี้อันเป็นการผูกพันต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นคณะรัฐมนตรีส่วนที่เหลืออยู่ ยี่สิบกว่าคนเนี่ยก็ต้องยึดหลักเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ยึดหลักตรงนี้ก็เดินหน้าตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าอยู่ไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับ คราวนี้ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายคนก็อาจจะบอกว่าทำไมเป็นที่น่าแปลกใจว่านายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีไม่พ้นไปทั้งหมดนะครับ
อืม
ถามว่าหลักในเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกันยังอยู่ไหมตรงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่เพราะว่าหลักในความรับผิดชอบร่วมกันในของนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีชุดที่มีมติในเรื่องคุณถวิลนั้นก็คือต้องรับผิดชอบแล้วก็ไปพร้อมกันหมดแต่ชุดที่เหลืออยู่นั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดตรงนี้ด้วยเพราะว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องมติตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนในตอนต้นแหละครับว่าถ้าศาลมาวินิจฉัยถึงกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยก็อาจจะขัดกับหลักนิติธรรมได้ในส่วนของคำวินิจฉัยเพราะนั้นเนี่ยจึงทำให้คณะรัฐมนตรีในชุดนี้ยังคงมีสภาพของความเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไปได้นะครับสำหรับในกระทรวงไหนซึ่งไม่มีรัฐมนตรีนั้น
ค่ะ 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 อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องให้ปลัดกระทรวงขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักทั่วไปในระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีหลักอยู่อันหนึ่งที่เขาเรียกว่าความต่อเนื่องของฝ่ายบริหารนั่นก็หมายความว่าฝ่ายบริหารนั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะสะดุดหยุดลงได้ในการบริหารราชการแผ่นดินนะเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องกลไกรัฐเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆเพราะนั้นตรงนี้เราจึงเห็นว่าฝ่ายบริหารนั้นไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้นะในขณะที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเวลามีการยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าไม่มีเรื่องของรักษาการ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะไม่มีนะเพราะว่าฝ่ายนิติบัญญัตินั้นไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการบริหารราชการแผ่นดินนะอาจจะเกี่ยวข้องในบางส่วนเช่นการออกกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าไม่ได้มีหน้าที่ประจำรายวันนะครับดังนั้นเนี่ยหลักในเรื่องความต่อเนื่องฝ่ายบริหารตรงนี้นี่เองที่จะส่งผลทำให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นสามารถจะทำงานได้เหมือนกับรักษาการนายกรัฐมนตรีทุกประการนะเพียงแต่ว่าในบางเรื่องอาจจะถูกจำกัดอย่างเช่นว่าต้องไปขอความเห็นชอบกกตนะก็คือพูดง่ายๆว่าคุณยิ่งลักษณ์มีอำนาจอะไรวันนี้คุณนิวัฒน์ธำรงก็มีอำนาจอย่างนั้นแหละครับรวมไปถึงเรื่องของการรับสนองพระบรมราชโองการในการประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดให้มีวันเลือกตั้งด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
งั้นก็แสดงว่าการเลือกตั้งที่ล่าสุดกกตออกมาบอกว่าอาจจะเลื่อนจาก ยี่สิบ กรกฎาคมออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็ยังสามารถจะเป็นไปได้หรอคะอาจารย์
ครับ ก็ยังยังมีโอกาสเป็นไปได้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งจะสำเร็จผลได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลต้องประสานงานกับกกตนะครับแล้วกกตอีกต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะในการที่จะทำให้เรื่องการเลือกตั้งนั้นเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่กกตบอกว่าถ้ารีบเร่งจัดการเลือกตั้งเกินไปเดี๋ยวก็จะทำให้เป็นการสิ้นเปลือง
ค่ะ
งบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องถามมาเป็นกกตว่าวันนี้นอกจากในเรื่องกระบวนการจัดการเลือกตั้งแล้วเนี่ยกกตได้มีการป้องกันระมัดระวังหรือแม้กระทั่งการดำเนินคดีกับผู้ขัดขวางการเลือกตั้ง
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนแล้วยังนะครับเพราะนั้นตรงนี้ถ้ากกตยังไม่ทำผมคิดว่าวันนี้ต้องกลับมาทบทวนอยู่พอสมควรเหมือนกันว่ากกตเองนั้นเนี่ยก็ต้องมุ่งมั่นในการที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งมากกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าจัดการเลือกตั้งเลยทันทีเนี่ยผมก็เห็นว่าโอกาสจะสำเร็จนั้นก็คงไม่ง่ายเหมือนกันเพราะศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วางแนววินิจฉัยไว้แล้วนะครับว่า
อืม ค่ะ
แม้มีสักหนึ่งหน่วยเลือกตั้งนะครับในการที่ออกมาขัดขวางไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็ถือว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะได้ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องพูดคุยเจรจาก่อนในเบื้องต้นแหละครับเมื่อพูดคุยเจรจากันแล้วทุกฝ่ายเห็นตรงกันนะว่าวันนี้เนี่ยควรจะต้องกลับเข้ามาสู่การเมืองในระบบนะแล้วก็เดินหน้าสู่การเลือกตั้งจะมีสัญญาประชาคมในเรื่องของการจะปฏิรูปประเด็นไหนก็บอกกับพี่น้องประชาชนไปแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็นำไปสู่ขั้นสุดท้ายคือการปฏิรูปประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
สามขั้นง่ายๆเนี่ยผมว่าทำให้บ้านเมืองออกจากวิกฤตได้เลย
ค่ะ
แล้วแล้วนอกจากนี้เนี่ยในวิกฤตในเรื่องคำวินิจฉัยของศาลณวันนี้เนี่ยถ้ามองให้สร้างสรรค์หรือตีความอย่างสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าจะเป็นทางออกได้ทันทีนะฮะอย่างเช่นกปปสเองเนี่ยก็มองว่าเอาละวันนี้ได้รับชัยชนะละเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนะครับถือว่าบรรลุเป้าประสงค์ในทางการเมืองก็สลายตัวไปแล้วก็จะไปตั้งคณะกรรมการภาคประชาชนองค์กรตรวจสอบอะไรต่างๆหรือการปฏิรูปเนี่ยก็ว่ากันไปนปชเองอาจจะไม่มีความสุขนักกับคำวินิจฉัยแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่โดนห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเดี๋ยวมีเลือกตั้งคุณยิ่งลักษณ์กับครมเก้าคนก็ลงสมัครใหม่ได้เพราะนั้นก็ไปว่ากันไปในสนามเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยุติบทบาททั้งคู่แล้วกลับเข้าสู่การเมืองในระบบปกติตรงนี้ก็จะกลายเป็นทางออกได้ทันที
ค่ะ อาจารย์คะ
แต่พอบอกบอกอย่างนี้หลายคนบอกเป็นโลกสวยนะแต่ผมถามซิว่าวันนี้คนในสังคมต้องการโลกสวยหรือต้องการโลกแห่งความรุนแรง
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ล่าสุดเลยค่ะอาจารย์ มติปปชออกมาแล้วนะคะเจ็ดต่อศูนย์ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ส่งเรื่องต่อให้กับวุฒิสภาพิจารณาแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของคดีอาญา
ครับ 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 อืมครับ ครับ
อาจารย์คะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
ในกรณีของการที่จะถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็คือตามปกติแล้วเนี่ยก็จะมีผลให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่คราวนี้เนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการที่ทำให้ท่านนายกนั้นพ้นสภาพไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในตัวของคุณยิ่งลักษณ์เองวันนี้ไม่ได้มีผลแล้ว
อืม
ผลที่จะเกิดขึ้นคือผลในทางคดีนะซึ่งเป็นไปได้สองทางก็คือในเรื่องของการไปถอดถอนต่อหรือเรื่องในการดำเนินคดีกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในทางอาญานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอปปชไม่ได้พูดถึงเรื่องของการไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็หมายว่าเรื่องคดีอาญาจบไป
อืม ค่ะ
ก็เหลือเฉพาะเรื่องการถอดถอนก็ต้องไปสู่วุฒิสภานะคราวนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่วุฒิสภาชุดใหม่ที่กำลังจะมีการประชุม
ค่ะ
แล้วก็เลือกประธานวุฒิสภากันวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้แล้วครับ
ค่ะ
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวุฒิสภาชุดนี้จะลงมติอย่างไรและถ้าลงมติในเรื่องการถอดถอนนั่นหมายว่าคุณยิ่งลักษณ์เองจะถูกห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะอาจจะเรียกได้ว่าตลอดชีวิตเลยนะครับหลายคนนั้นเข้าใจว่าการถอดถอนนั้นจะโดนห้ามเพียงแค่ห้าปีนี่ไม่ใช่นะครับจะโดนห้ามตลอดชีวิตเพราะการลงรับสมัครเลือกตั้งจะเป็นสสสวก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีคุณสมบัติข้อหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ว่าต้องไม่เคยถูกถอดถอนทางการเมืองนะเพราะนั้นก็หมายว่าถ้าถูกถอดถอนเมื่อไหร่เนี่ยไม่เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์หรอกครับอีกสามร้อยแปดคนสสสวที่รออยู่ก็เช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสสสวได้อีกตลอดชีวิตครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์มองว่าการชุมนุมใหญ่ของทั้งกปปสแล้วก็นปชที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืน
ครับ ครับ ครับ
จะทำให้ทิศทางการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้เนี่ยคิดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแล้วก็สิ่งที่ต้องจับสัญญาณคือท่าทีของแกนนำทั้งฝั่งคุณสุเทพทั้งฝั่งคุณณัฐวุฒิจตุพรนะครับเพราะผมเชื่อว่าจะต้องมีการประกาศอะไรบางอย่างแล้วถ้าเมื่อเราดูสัญญาณจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยจากคำวินิจฉัยของปปชด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัญญาณแห่งความประนีประนอมเริ่มที่จะมาขึ้นละ
อืม
นะครับเพราะถ้าเราดูเนี่ยในแง่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองนั้น
ค่ะ
ก็ไม่ได้จะทำให้นายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับกับคณะรัฐมนตรีไปพร้อมกันทั้งหมดยังคงเหลือครม.บางส่วนแล้วศาลก็ยังบอกด้วยว่าให้ดำเนินการต่อไปจนกว่าจะมีครม.ใหม่นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังไม่มีการห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองและมติก็เป็นเก้าต่อศูนย์นั่นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่มติเก้าต่อศูนย์เราจะหาได้ยากมากในศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของมติปปชก็เจ็ดต่อศูนย์เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะเอกฉันท์เหมือนกัน
นะแล้วก็ยังไม่มีเรื่องการดำเนินคดีอาญาด้วยนะเป็นเรื่องถอดถอนซึ่งก็ต้องให้วุฒิสภาเขาว่าไปต่อเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสัญญาณแห่งการประนีประนอมที่เกิดขึ้นแล้วนะเราก็ต้องไปจับตาดูการเมืองนอกระบบบ้างละว่าจะมีประนีประนอมเหมือนการเมืองในระบบหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Hardcore ข่าวค่ะ
ฝ้าและผนังมีลายจากเชอร่าบอร์ด ผนังและฝ้าสวยต้องแผ่น
หมดเวลาของรายการ Hardcore ข่าวในวันนี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้องได้กระทำการอันต้องห้าม
Dismissed, that's the verdict from Thailand's Constitutional Court, ending Yingluck Shinawatra's tenure as Prime Minister. The charge was abuse of power, but the now former P M denies any wrongdoing.
เราได้ยึดหลักในการบริหารราชการ
I insisted that we have used honesty to administer the country, and we never did anything that conveys any dishonest actions as accused.
ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เราไม่เคย พฤติกรรม ที่ส่อไปใน ทางทุจริตตามที่ได้
Judges say Yingluck violated the constitution when she reassigned a security chief back in two thousand eleven,
เราได้ยึดหลัก การบริหาร ราชการแผ่นดิน ด้วยความซื่อสัตย์
allegedly to benefit a family member.
สุจริต
The court also removed nine other cabinet members.